ค่ะตอนนี้เศร้าแกรนก็อยู่ที่ร้านคุ้นลิ้นร้านอาหารพื้นเมืองชื่อดังของจังหวัดระนองค่ะใครที่มากันเป็นครอบครัวมาเป็นทัวร์มาเป็นคณะหรือมาเป็นกลุ่มท่องเที่ยวต้องไม่พลาดร้านนี้เด็ดขาดค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานอาหารขึ้นชื่อของภาคใต้สามารถมาลิ้มลองกันที่นี้ได้นอกจากเป็นอาหารคาวแล้วยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของที่นี่นั่นก็คือไอติมรูปรถซ่องแถวสามมิติค่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ร้านนี้ตั้งอยู่บริเวณบ่อน้ำร้อนรักษาวารินอยู่ในตัวเมืองระนองใครที่เป็นสายมูสามารถมาไหว้ขอพรพระพิฆเนศกันได้ที่ร้านก็จะมีการไหว้ทุกปีในเดือนมีนาคมเป็นวันบวงสรวงของร้านและเดือนกันยายนเป็นวันเกิดของพระพิฆเนศ ในส่วนของอาหารที่นี่มีเมนูพื้นเมืองภาคใต้อาหารทะเลเช่นเมนูปลาลุ่มผุกที่หากินได้ยากแต่ร้านคุ้นลิ้นก็มีให้สั่งได้ที่นี่ยังมีเมนูฟรีให้อีกหนึ่งจานก็คือใบเรียงผัดไข่เป็นสูตรของทางร้านให้ลูกค้าได้โชว์ฝีมือผัดเองรวมถึงเครื่องดื่มที่เป็น signature คือน้ำใบเรียงปั่น สำหรับใครที่มาแล้วตัดสินใจเลือกเมนูไม่ได้ก็มีเซียมซีให้เลือกเมนูอาหารเป็นการสร้างสีสันของทางร้านรวมถึงยังมีของฝากเมืองระนองเช่นกุ้งแห้งแมดกายูและน้ำแร่กลับไปฝากคนที่บ้านได้อีกด้วย
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับโกฮัวหรือว่าคุณส้มโชคเจ้าของร้านคุ้นลิ้นที่จังหวัดระนองค่ะเป็นยังไงเดี๋ยวไปพูดคุยกับขันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับ ก็ผมเจ้าของร้านนะครับสมโชควงศ์พัฒนาครับหรือว่าที่ระนองก็เรียกโกหัวกันครับ
ค่ะบรรยากาศวันนี้เดินเข้ามาปุ๊บก็คือร่มรื่นมากเลยค่ะแนะนำร้านนิดนึงค่ะเป็นบรรยากาศยังไง
ได้ครับ ร้านอาหารคุ้นลิ้นนะครับอยู่บริเวณสวนสาธารณะรักษาวารินหรือว่าเป็นบ่อน้ำร้อนรักษาวารินครับก็อยู่ในที่เดียวกันเลยครับก็จอดรถแถวนี้ได้หมดเลยแล้วก็มาเดินหรือว่าจะไปแช่น้ำก่อนนะครับแช่น้ำเต็มที่แล้วก็หิวแล้วก็มาทานหรือว่าสลับไปสลับมาได้ครับตรงข้ามก็จะมีลานนวดอีกเราสามารถใช้เวลาสักครึ่งวันนะครับในการมาเที่ยวจังหวัดระนองแล้วก็มาชมธรรมชาติรอบนี้เพราะเป็นเวิ้งนะครับแล้วก็มีภูเขามีเขียวๆขจีนะครับแล้วก็มาทานอาหารได้ครับ
ค่ะบรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงนี้เป็นไงบ้างคะการนักท่องเที่ยวการตอบรับ
หลังปีใหม่เนี่ยนะครับก็เข้าสู่หน้าไฮโดยสมบูรณ์ของท่องเที่ยวระนองเนี่ยครับก็เป็นหน้าทะเลด้วยแล้วก็ นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมากหน้าหลายตาถ้าได้เดินอยู่บนบ่อน้ำร้อนนี้ครับก็จะเจอนักท่องเที่ยวทั้งจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ลูกค้านักท่องเที่ยวจากกรุงเทพครับ เยอะเยอะกว่าปกติครับช่วงนี้หน้าไฮ
มีชาวต่างชาติอะไรเยอะ
ชาวต่างชาติเขาก็จะมา drop ไว้ก่อนสักวันหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปเกาะพะยามครับแล้วก็พอเขาไปอยู่เกาะพะยามบางคนก็2 อาทิตย์3 อาทิตย์เดือนหนึ่งแล้วก็ขึ้นฝั่งสักวันหนึ่งก่อนที่จะไปจุดอื่นในประเทศไทยต่อครับ
อืมค่ะแล้วในช่วงที่ตอนนี้มีการประชุมครม.สัญจรนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะที่เขาได้มาเลือกที่จังหวัดระนอง
ครับ เซอร์ไพรส์ครับอย่างแรกเซอร์ไพรส์แล้วก็ดีใจมากครับเพราะว่าก็ไม่ได้ คิดเลยครับว่าจังหวัดเล็กๆเนี่ยจะได้รับเลือกแต่ก็รู้ว่าต้องเลือก ทางนายกเศรษฐาจะเลือกจังหวัดรองใช่ไหมครับก็จังหวัดรองก็มีอยู่หลายจังหวัดนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคนระนองนะครับที่ มีการจัดครม.สัญจรนะครับแล้วก็ทำให้อย่างแรกเลยนะครับเงินหมุนเวียนที่จะเข้ามาในพื้นที่เนี่ยนะครับ กระจายไปถึงรากหญ้านะครับอย่างร้านผมเนี่ยเป็นร้านอาหารนะครับมีทั้งผักมีทั้งหมูจาก แม่ค้าที่จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้นะครับแม้กระทั่งตัวร้านอาหารโรงแรมทรานเฟอร์เรื่องรถเรื่องสายการบินได้ทุกองค์คาพยพครับครับ
ค่ะแล้ว คิดว่าอยากเห็นครม.เนี่ยพัฒนาด้านใดบ้างคะในจังหวัดระนอง
ก็ในมุมของผมอยู่ในสายท่องเที่ยวนะครับก็ในสายท่องเที่ยว <laughs> อย่างแรกเลย ถ้าทุกคนน่าจะรู้นะว่ากำลังซื้อเราถดถอยลงนะครับไม่รู้ว่ากระแสหรือว่าอะไรตอนนี้ครับ10,000 บาทดิจิทัลสามารถทำได้ไหมนะครับอันนี้เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งถ้าอยากย้อนกลับไปนะครับก็ในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังแย่ๆในรัฐบาลก่อนนะมีการบูสต์ตัวหนึ่งก็คือเราเที่ยวด้วยกัน 60-40 ถ้าสามารถเอามาใช้หรือว่าเปลี่ยนเป็นคำอื่นก็ได้ครับที่สามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับน่าจะช่วยได้เพราะว่าทุกวันนี้นะครับนักท่องเที่ยวไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับหลังจากโควิดก็มาในปริมาณที่อาจจะ 60% 70% เมื่อเทียบกับปี 62 ครับก็อยากวิงวอนทางรัฐบาลนะครับว่า ในพวกการท่องเที่ยวหลายๆส่วนโดยเฉพาะจังหวัดรองแบบนี้นะครับ ไม่ได้ มีโอกาสมากเท่ากับจังหวัดใหญ่เพราะว่า infrastructure โครงสร้างอะไรต่างๆก็ไม่ได้พร้อมเท่านะครับแต่ก็อยากจะ ให้นักท่องเที่ยวลองมาเที่ยวเมืองรองแบบนี้นะครับแล้วก็หวังว่ารัฐบาลจะช่วยกระตุ้นหรือ boost เพิ่มขึ้นครับ
อีกหนึ่งอย่างที่เป็นที่นิยมของร้านนั่นก็คือไอติม เรามาเล่ไอติมรสใหม่3มิติที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดระนอง แม้ว่าจะเพิ่งเปิดตัวไปในต้นปี ก็ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวและประชาชนอย่างมาก ลักษณะของไอติมก็จะเป็นรูปรถไม้มีเลขทะเบียน8สีหมายถึงเมืองฝน8แดดสีมีสีรสชาติให้เลือกชิมกันค่ะ มีรสชาติไทย ชาเขียว โกโก้ แล้วก็นมเย็น ซึ่งราคาแท่งละ 25 บาทเท่านั้นค่ะ ใครมาระนองต้องมาลองให้ได้
ปกติมาร้านนี้บ่อยไหมคะ
มาบ่อยค่ะมากินข้าวกับครอบครัวค่ะ
แล้วก็นอกจากมีข้าวก็ยังมีไอติมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไอติมตอนนี้กำลังดังเลยค่ะเขา
เป็น รูปรถท่องแถวใช่ไหมคะ
ใช้ค่ะซองแถวไม้
มีรถอะไรมั้งคะ
อันนี้กินชาเย็นค่ะชาไทย
ค่ะอันนี้โกโก้ค่ะ
เขาโฆษณาอะไรเขาลงโซเชียลเยอะใช่ไหม
ใช้ ส่วนมากเวลาใครมาค่ะเขาจะถ่ายตัวนี้ลงก็เลยอยากลองก็เลยแวะมา
ก็เป็นทางผ่านไปมาใช่ไหมคะแต่ในช่วงนี้ที่จะมีประชุมครม.สัญจรที่ระนองอะค่ะรู้สึกผันพือมากค่ะที่ว่าครม.ได้เลือกที่ระนองมาลงประชุมที่นี่
ค่ะ อันนี้รู้สึกเออ ดีใจแล้วก็ยินดีมากนะคะเราคนละน้องนะคะเมืองเล็กๆพอมีเข้ามาพะเนี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามัน ทำให้เปิดการท่องเที่ยวอะไรเนี่ยดีขึ้นคือเขาทำให้เขาได้รู้จักระนองมากขึ้นค่ะ
แล้วก็คือคาดหวังว่าถ้าหลังจากที่เขาประชุมเสร็จแล้วเนี่ยค่ะอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในระนองมั่ง
ก็ในเรื่องการท่องเที่ยวอะรู้สึกว่าอยากให้นักท่องเที่ยวทางประเทศไทยอะค่ะเห็นว่าที่นี่ยังมีอะไรที่สวยงามอยู่เยอะเลยก็คิดว่าตรงนี้เขาน่าจะทำให้ เป็นจุดเด่นของระนองได้ค่ะว่าระนองมีดีเหมือนกัน
ค่ะก็ได้เห็นบรรยากาศร้านคุ้นลิ้นที่จังหวัดระนองกันไปแล้วนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาแวะชิมอาหารพื้นเมือง แล้วก็อย่าลืมชิมไอติมรสไม้ซ้ำมิติกันด้วยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดระนองค่ะช่วงนี้ก็กลับไปที่พี่บ่าวเกลี้ยงแล้วก็น้องยิ่งออมค่ะ